สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้กับเกม Nikke Goddess of Victory กันอีกแล้วนะครับผม ก็คราวที่แล้วไปเราเปิดตู้ collab ไปนะครับ และก็เกลือไปตามระเบียบเหมือนเคยนะครับผมตอนนี้ผมก็ฟาร์มเพชรกับตั๋วมาได้นิดหน่อยแล้วก็เท่าที่ผมคำนวณก็เปิดได้แค่2 multi เท่านั้นนะครับในคลิปนี้ก็เราจะมาเปิดหาตัวละครของมาริกันต่อเลยนะครับผมหลังจากคราวที่แล้วไปก็เปิดหาตัวละครของเรไปนะครับ ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกัน collab ครั้งนี้เรียกได้เลยนะครับว่ามันเป็นนรกดีๆของผมนี่เองนะครับเพราะว่ากูเปิดอะไรไม่ได้เลยสักตัวละครเดียวเลยนะครับผมซึ่งเราเหลือเวลากันอีก1อาทิตย์หลังจากนี้นะครับผมวันที่จุดหายไปนะครับ ก็ผมคลิปนี้เนี่ยผมจะมาเปิดหามารีก่อนนะครับผมถ้าเกิดว่าเปิดใน2 multi นี้เนี่ยและไม่เกิดไม่ได้หรือไม่ออกนะครับผมผมก็จะใช้ไม้ตายก้นหีบของผมนะครับผมนั่นคือการไปอ่านในเรื่องตัวละครนะครับเพื่อที่จะเอาเพชรจากในเรื่องตัวส่วนนี้เนี่ยมาเปิดกาชาที่เหลือเลยนะครับผม ซึ่งเอาจริงๆผมก็อ่านไปนิดๆหน่อยๆแหละในเรื่องตัวละครนะอ่านไปแค่นิดหน่อยนะครับผมก็ยังเหลืออีกเพียบเลยนะ ก็เท่าที่ผมคำนวณน่าจะได้เกินประมาณ 20,000 ถึง 30,000 เพชรจากการอ่านทั้งหมดนี้เลยนะครับผมก็ อาจจะได้ใช้ไม้ตายก้นหีบของผมและที่จะมาถลุงเพชรแบบกูจะเอาให้ได้ตัวละคร collab ในครั้งนี้นะครับผม อ่ะดูซิว่ามีอะไรให้เราเปิดขั้นระหว่างตู้หลัก main core เราไหมเอ่ยตัวฟ้าไม่มีเนาะ ตัวฟ้าขาดนะครับผมตู้เฟนก็ไม่มีโอ้โหแสดงว่า เราก็มาเปิดกันแบบลุยกันเลยดีกว่ากับตู้ของมาลีนะครับ เฮ้ย เอาจริงนะนิเกะช่วงนี้เป็นอะไรไม่รู้นะคือเกลือใส่กูเยอะมากนะครับผมแต่ก็อีกครั้งหนึ่งนะครับที่เหมือนกันช่วงนี้ดวงของผมมันมามากหลายๆเกมเลยคือไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันนะดวงช่วงนี้เนี่ยของผมคือดวงโคตร god นะครับผมหลายเกมที่ผมเปิดมันนี่คือแบบแม่งดวง god มากนะครับช่วงเวลาช่วงนี้เนาะก็หวังว่านิเกะจะหายเกลือให้ผมได้แล้วนะครับผมโอเคงั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมท่านผู้ชมเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมกับที่ multi แรกเนาะ Let's go มามันต้องออกแล้วจังหวะนี้ เชื่อไม่เชื่อก็ต้องเชื่อผมเชื่อว่ามันต้องมีทองเว้ย ใน multi แรกเนี่ยทองมันต้องออกผมเชื่อ ว่ามันต้องมีนะครับผม มันต้องมีเว้ยไม่งั้นกูก็จะเกลือกันไปนิเกะกูเชื่อว่ามึงทำให้กูได้ทองใน multi แรกนะครับกูเชื่อว่ามีจริงๆ โอ้ เย้ เอ้ย เอาเข้าไปสิชีวิตผม โอ้โห เอ้ยเอ้า โอเค โอเค
会えて嬉しいわ。
โอเค
よろ
เออ
よろしく頼む。
แล้วไงต่อใช่แล้วไงต่อครับ แล้วคือแล้วยังไงต่อ
よろしく頼む。武装点検完了。
จะได้ไหม
命令してくだ。
ラプチャーを切る剣、グランド。気安く触れるな。私の剣は切れるぞ。
ไอเวเลยพิวกิมมันก็ดีแหละแต่แบบมึงคือกูอยากได้ collab มากกว่าพิวกิมไงนะตอนเนี้ยเข้าใจปะเนี่ยคือพิวกิมมันออกให้กูเยอะมากกูเข้าใจว่ารักผมนะครับผมแต่ผมต้องการ abnormal ไม่ใช่พิวกิม โอ้ โหสกาเลตเงาดำพิฆาต โอ้โหพิฆาตดวงตากูซะอย่างนั้นนะครับ เอ้ยของเก่าผมก็ยังไม่ได้เอาไปปลดเลยนี่ว่า เอ้ยแม่งเอ้ย เปิดมากูเห็นทูกิมขึ้นกูก็อยากจะบ่นแต่มันก็แบบมันก็ได้ยากจริงๆนั่นแหละทูกิมนะครับ
強くなる。
เอ้ย
すべてを切れるほどに、
ชีวิต
もっと
ดวงอ่ะมีจริงดวงผมอ่ะผมมีดวงเว้ยดวงกูมาจัดๆเลยเมื่อกี้แต่แบบ
強く。
มึง มันไม่ใช่อ่ะ คือ you know that มันไม่ใช่ ทำไม โอ้โห multi แรกมึงก็จัดให้กูซักขนาดนี้ แล้วหลังจากนี้มันจะขนาดไหนกันเชียวกูถามจริงๆนะ <sighs> โอ้ยมันอะไรอย่างงี้วะเกม โอ้ยมันพิวกิมทำไมวะมันทำไมต้องเป็นพิวกิมด้วยอ่ะมันต้องเป็น โอเคนะครับผม ก็ไปกันต่อเลยดีกว่าที่ multi ที่2นะครับในคลิปนี้ multi ที่2แล้วก็คือ multi สุดท้ายนะครับผม ก็อย่างน้อยอ่ะจริงๆกูขอได้ไหม collab ครั้งนี้ขอสักตัวเหอะว่ะจริงๆนะ มาหน่อยได้โปรดละนะครับผม ขอเหอะ สักตัว collab ได้โปรดสักตัวขอร้อง นะ โอเคนะครับผมท่านผู้ชม ตามนั้นนะครับ collab อีวานเกเลียน เปิดทุกตู้เกลือทุกตู้ไม่ได้อะไรเลยหลุดเลทุกตู้ด้วยนะครับที่ผมได้ทองมา โอเค ตามนั้นเกลือก็คือเกลือนะครับผมก็ทำอะไรบ้างไม่ได้เหมือนกันแม่ง โชคมันไม่มีดวงอะดิ
武装点検。
โอ้ยไม่มีแรงเลยว่ะ แม่งสงสัยนิเกะกูคงจะเกลือยาวช่วงนี้นะครับแม่งไม่มีดวงเปิดอะไรไม่ได้เลย เป็น collab ที่ เกลือที่สุดเท่าที่กูเคยเปิดมาณตอนนี้นะครับกับเกมเกมนี้นะครับผม ไม่รู้จะเกลือไปไหนแต่นี่คือโคตรเกลือ แบบเกลือโคตร แม่งไม่มีอะไรจะพูดแล้วตอนนี้แบบเซ็งใช่ผมเซ็งมากเลยตอนนี้ เกมอื่นมันก็ให้กูดีเหลือเกินแต่เกมเนี้ยเกมเดียวเลยเนี่ยนิเกะเนี่ยทำไมมันไม่ให้กูเลยวะถามจริง เนี่ยแค่เป็นแค่เกมเดียวเลยนะเว้ยที่แม่ง มันไม่ให้กูอะ
もっと美味しいオムライ
ทำไมวะ โอ้โหแม่ง ผมอยากให้เกมนี้ผมได้ดีมากเลยนะเว้ยแต่แบบมันไม่ยอมให้ผมอะ โอเคนะครับผมท่านผู้ชมคลิปในวันนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะครับ ใครได้ตัวละคร collab ก็บอกผมหน่อยละกันว่าได้ใครบ้างบางคนอาจจะได้แบบเปิดทุกตัวได้ทุกตัวส่วนผมเปิดทุกตัวเกลือทุกตัวไม่ได้อะไรเลย เหลือเชื่อ เปิดไปเยอะมากนะครับเพชรที่ผมเสียไปกับตู้พวกเธอนี่คือโคตรเยอะไม่รู้จะเยอะยังไงแต่เรียกเลยว่าโคตรเยอะเยอะแบบเยอะโคตรๆและกูสิ่งที่กูได้ตอบแทนมาก็คือเกลือเท่านั้นนะครับแล้วก็หลุด rate เยอะโคตรๆเลย คือมหากาพย์กองเกลือสุดๆอะในคลิปเนี้ย โอ้ย แต่ก็ไม่ได้เกลือขนาดนั้นหรอกได้พิวกิมนะครับก็จะถือว่าได้พิวกิมมา แต่มันก็แค่เท่านั้นน่ะ มันก็เท่านั้นแหละได้พิวกิมมามันก็เท่านั้นนะครับ
ショッピング屋の体力がパワーアップしたぞ。
ถ้าไม่ใช่ตัวละครที่เราต้องการ ตามนั้นนะครับผมเพราะเกมนี้มันขับเคลื่อนด้วย แรงแบบด้วยความวอนน่ะ you know ถ้าต้องการมันก็ต้องอยากได้อยู่แล้วบอกว่าตัวละครตัวแบบที่อยากได้นะครับแต่แบบ
強くなれた全部指揮官のおかげです。
พอได้ตัวละครที่ไม่อยากได้มาปุ๊บมันก็เซ็งๆหน่อยอ่ะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนตอนตู้สกาเลตเข้ามาแล้วไม่เงาเลยไม่คาดอ่ะผมก็อาจจะดีใจไปแล้วแต่ มันผมได้เธอมาแล้วไงคือประเด็นคือกูมีแล้วไง
みなぎる力の旋律が感じられます。
ใช่ถ้าผมยังไม่มีสกาเลตของเราพิฆาตอ่ะผมก็คงดีใจไปแล้วนะครับผมแต่เผอิญกูเปิดได้ตู้เธอตอนตู้เธอมา ผมก็เลยเซ็งอยู่ณตอนนี้เนี่ย ตอนนี้กูก็นั่งแบบ
私に応援してほしいって。
ทำไมกูต้องมาเกลือวะเนี่ย โอเคนะครับผม
じゃ。
ก็คลิปหน้าหรืออาจจะพรุ่งนี้เลยก็ได้นะครับผมอาจจะมาเปิดกาชานิเกะต่อเลยนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าผมอาจจะได้ใช้ไม้ตายก้นหีบของผมในการไปอ่านในเรื่องตรงส่วนนี้เพื่อเอาเพชรที่เหลือที่ผมจะสามารถหาได้มาเปิดกาชากันต่อนะครับผมซึ่ง อาจจะเปิดหาทุกตู้เลยนะครับผมในวันพรุ่งนี้อาจจะนะครับผมอาจจะขอเน้นย้ำอีกทีนึงว่าอาจจะนะครับผมก็ รอรับชมได้เลยนะครับผมท่านผู้ชมก็งั้นก็ว่าสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ย ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้อยู่ด้านนะครับสวัสดีครับ